เสียของไม่ดีนะครับ จะแบ่งให้เพื่อนๆได้อย่างไรนะครับเพื่อนๆนี่นะครับเหรียญพญาครุฑนี้นะครับ ต่อให้ให้เท่าไหร่นะครับ ก็ไม่สามารถแบ่งให้ได้นะครับ สาเหตุนะครับเพื่อนๆเพราะเหรียญนี้นะครับ พิมพ์มาเสียนะครับ เพื่อนๆสังเกตนะครับ นี่ก็คือเหรียญพิมพ์เสียนะครับ เหรียญพิมพ์เสียก็จะประมาณนึงเลยนะครับนี่ครับหมุนๆค่อยๆหมุนให้เพื่อนๆดูนะครับ เหรียญพิมพ์เสียนะครับเนี่ยครับเหรียญพิมพ์เสีย เหรียญพิมพ์เสียของเสียจะขายให้เพื่อนๆได้อย่างไรใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นนี่ครับขายนี้ดีกว่าครับสบายใจนะครับ ขายแบบนี้สบายใจนะครับ เหรียญละ50 บาทนะครับ ไม่เสียนะครับ เหรียญผ่านใช้ไม่เสียนะครับ เป็นเหรียญปกติอย่างนี้นะครับ พร้อมกรอบเลยนะครับ50 บาทครับ ขายแล้วสบายใจนะครับ ขายแล้วสบายใจนะครับ ของเราสุดยอดนะครับ ของเราสุดยอดนะครับ ขายแล้วสบายใจนะครับ50บวก50นะครับ เป็น 99 บาทนะครับสุขคูณของที่ร้านตีเลยนะครับ50บวก50นะครับเข้ากับ 99 บาทนะครับ ถ้าเพื่อนๆจะซื้อกรอบนะครับก็ 50 บาทนะครับ ซื้อเหรียญพญาครุฑปกติที่ไม่เสียนะครับ ก็ 50 บาทนะครับ รวมเป็นนะครับ 99 บาทนะครับ ส่วนเหรียญเสียนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ เหรียญเสียแบบนี้ ใครๆก็ไม่ชอบถูกต้องไหมล่ะครับ ดูสิครับเหรียญเสียๆเนี่ยครับต่อให้เพื่อนๆให้เป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านนะครับ ก็ไม่ควรขายให้เพื่อนนะครับเพราะคิดดูสิครับเพื่อนๆของเสียเนี่ย ใครจะชอบล่ะครับ ใช่ไหมครับ ของเสียๆนี่ครับ ของเสียใครจะชอบใช่ไหมครับเพื่อนๆเนี่ยครับของเสียนะครับ เพราะฉะนั้นขายของดีดีกว่านะครับ ขายนะครับ 99 บาทนะครับเพื่อนๆ99 บาท พร้อมกรอบของแท้นะครับ เป็นปกติแบบนี้นะครับ ปกติแบบนี้นะครับเขาเรียกว่าเหรียญปกตินะครับ สมบูรณ์ไม่เสียนะครับ ด่วนได้ด่วนนะครับ เร็วได้เร็วนะครับ นี่เลยครับ นี่เลยครับ 99 บาทนะครับพญาครุฑพร้อมกรอบนะครับ ของแท้ไม่เสียนะครับ ส่วนของเสียนะครับ ของเสียจะเรียกว่า ยังไงดี ของเสียไม่แท้นะว่ามันเสียนี่ครับ ของเสียไม่แท้กับของแท้ไม่เสียนะครับ โอเคครับ ด่วนได้ด่วนนะครับ ของดีๆนะครับ พร้อมแบ่งให้เพื่อนๆแล้วนะครับ เฉพาะเหรียญ50นะครับ กรอบนะครับ50รวมเป็น99ครับ